ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่ใฝ่ฝันของลุงค่ะ ลุงเขาตั้งใจอยากที่จะมาที่นี่นะคะ ตอนแรกๆแกก็ถอดใจไปแล้วนะ เพราะว่า รถตู้มาไม่ถึงต้องใช้โฟวินนะคะ
เอ๊ะ
เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
เอ๊ะบัญชีตรงนี้เอ๊ะ
แต่ด้วยความโชคดีของเราค่ะ เรามาเจอกับ
เอ๊ะ
ครับ
ท่านสารวัตรค่ะ ตอนนี้ท่านสารวัตร ชี้ให้เรามาดูตรงนี้เลยค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ลำดับขั้นที่ 27 นะคะพลตำรวจโทพัฒนศักดิ์เพียรงามค่ะ เป็นตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2563 อุ้ยท่านนี่เอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงพักท่าตาฝั่งนะครับ
ค่ะ
สถานี หรือโรงพักท่าตาฝั่งเนี่ยไอ้หลังเนี่ยเป็นหลังแรกดึกดำบรรพ์เลยตั้งแต่ป
ที่เขาว่าที่ท่าตาฝั่งนั้นมีโรงพักที่น่าสงสารมากเลยทำไมเก่าแก่อย่างนี้
ี ใช่ใช่
แต่ความจริงเป็นของเก่าใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เริ่มแรก อันนี้คือถ้าเรามีโอกาสเรามาจะมาดูประวัติ ของ
สถานีเก่าประวัติความเป็นมา
เก่าใช่นะครับความเป็นมา
ค่ะสถานีตำรวจภูธร
สร้างตั้งแต่ ปี 2444
ค่ะ
ก็122 ปี
ค่ะ
123 ปี
โอ้
นะครับ
อ๋อ123 ปีที่ว่ามีทำเนียบนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่นน
ผู้ดำรงตำแหน่งที่น้องอ่านเมื่อกี้เนาะ ค่ะ
สิบตำรวจเอกหมื่นบริบาล
ตั้งแต่ท่านแรกเลยนะคะปี 2466 ปีนี้เรา
นะครับ 2466
2567 แล้ว 11 ปีแล้ว
ที่เป็นอะไรร้อยกว่าปี
นะคะ ร้อย <laughs> ขออภัย101 ปี จะดูว่าตั้งใจฟังกันหรือเปล่า และท่านสุดท้ายนี่ค่ะที่บอกว่าเป็นที่ปลื้มที่สุดนะคะ คือท่านผู้ที่นำเรามาเยี่ยมชมณตอนนี้ค่ะ อาคะเมื่อกี้เห็น
หัวหน้ามีห้อง
อันนี้เข้ามาก่อนนะคะ
อันนี้นี่ห้องทำงานเดิมๆ
อันนี้คือห้องทำงานของคุณอา ขออนุญาตเรียกคุณอานะคะ เพราะจะบอกว่าเป็นอาแท้ๆของข้าพเจ้าเอง นี่คือความภูมิใจที่สุดในโลก <laughs> นะคะ วันนี้เราได้ติดตามมานะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะ อันนี้คือห้องทำงานของอาใช่ไหมห้องนั้น
เป็นของ
คือห้องทำงานตำรวจแหละ
โรงพักเก่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
ตอนที่อยู่ที่นี่
อันนี้ช่องนี้มีความหมายอะไรไหมฮะดูอะไรข้างล่าง
ก็คือเมื่อมีเหตุอะไรก็จะ
อ๋อ นึกว่าพังไม่ใช่นะ
ปุ๊บลงไปทางหนี
ทางนี้ อ๋อ
ทางหนี
ที่อาบอกว่าเนี่ย
อ๋อนี่มีช่องดู
หน้าต่างจะ
มีช่องยิง
ช่อง
มีช่องนี่ช
ช่องยิง
ยิง
่องใช้ยิง
นี่เขาเรียกว่าช่องยิง
ช่องยิง
ช่องยิง
แล้วที่แม่น้ำที่เราขับเข้ามาเมื่อกี้คือแม่น้ำสารวิน
แม่น้ำสารวินด้านโน้นด้านโน้นด้านทิศตะวันตก
นี่นี่นี่ด้านโน้นนู่นนู่นตรงนี้เราเห็นนิดหน่อยค่ะ
อ๋อมีหน้าตรงนี้เขาถึงใช้ไม้
อันนี้ห้องทำงานนะคะ
กันกระสุนได้ด้วย
ใช่
แสดงว่าที่เนี่ยหนาวหนาวมากมานะ
ส่วนหนึ่ง ไม้จะหนามาก
อาบอกแล้วว่า
สามารถกันกระสุนได้ อ๋อเนี่ยจะเป็นช่องยิงหมด
ไม้หนามาก
ช่องยิง
กันกระสุนแล้วตรงนี้คือช่องยิงนะคะ อันนี้คือแม่น้ำสารวินค่ะ
ที่เป็นรู
อันนี้นี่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 ดูรูเขานี่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นที่เก่านะคะ ที่ใหม่เมื่อสักครู่นี้ ตอนที่เรานัดอาเราไปมาแล้ว เดี๋ยวที่ใหม่เดี๋ยวเราไปสำรวจกันตอนบ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คือโต๊ะทำงานจริงๆใช่ไหมคะอา
ใช่
ตัวเก่าๆเลยเนี่ยนะ ของแท้ดั้งเดิมเลยนะคะ
แล้วก็จะมี บรรยากาศเก่าๆก็เก็บเป็นภาพแล้วก็ยังเก็บไว้ที่นี่อยู่
อ๋อ
อันนี้ก็ มีปรับปรุงบางส่วนมีปรับปรุงบางส่วนนี่ก็คือบ้านพักนะ
ค่ะ
บ้านพักของตำรวจ
ค่ะ
เดิม
ตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้กรมศิลปากรดูแลที่นี่อยู่
ๆใช่ใช่มอบให้กับกรมศิลปากร
ส่งต่อแล้วให้กับทางกรมศิลปากรดูแลนะคะตอนนี้ลุงเก็บภาพไปนะป้าจะถ่ายคลิปนะคะตรงนี้ที่นั่งทำงานของเสมียนใช่ไหมคะอา
ใช่แต่ก่อนมีเจ้าหน้าที่ เต็มหมด
มีเจ้าหน้าที่อยู่เมื่อก่อนนี้นะคะตอนนี้ก็ เหมือนห้อง แล้วห้องทำงานเสมียนก็อยู่ติดกับ ห้องขัง
วันเนี้ยคนเนี้ย จะโดนห้องขัง
โอ้ยในสิหนูเป็นเด็กดี อย่ามาขังหนูเลยเอาหนูกลับบ้านด้วย
มานั่งดูตรงนี้ก็นั่งดู แม่น้ำสารวิน
เนี่ยสักครู่เราเข้าไปดูบรรยากาศห้องขังกันแวบๆนะคะแล้วก็โต๊ะเสมียนค่ะทีนี้อีกหนึ่งที่ที่เรายังไม่ได้ไปดูคือตรงนี้ค่ะ ไม่มีเพื่อนมาดูเป็นเพื่อนเลยเหรอ มันมาลึกกึกกึ๋ยอะ ความจริงไม่มีอะไรหรอกค่ะก็คือห้องใต้ดินนะคะที่นี่เลยดูนะคะ มีทางออกข้างหลังค่ะ และเป็นที่นั่งค่ะก็เป็นที่พักนะคะ นี่ที่เป็นที่พัก อ่ะคะห้องใต้ดินเมื่อกี้เขาทำเป็นที่พักอะไรอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะ
ก็ทำที่ทำงานปกติ
อ๋อที่ทำงานเขานั่งกันข้างล่างปกติ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบลึกลับอะไรเนาะ
เป็น อาจจะโล่งโปร่งแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
อืม
ทำงานอยู่ข้างล่างก็สองชั้นนั่นแหละ
คือที่พักสองชั้น นะคะแล้วเวลาที่คนที่อยู่ที่นี่พักกันนะอาเขาสร้างที่พักกันต่างหากหรือว่าเขา
นี่ไง เมื่อก่อนก็มีเหมือนปลูกกระต๊อบ มีกระต๊อบ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปดู
กระต๊อบอยู่ข้างๆ อันนี้ก็ยังพอให้เห็นอยู่ นะ
อ๋อยังมีกระต๊อบอ๋อบริเวณนี้เป็นที่พักเจ้าหน้าที่
เห็นไหม อันนี้เป็นของหัวหน้าไง
อ๋อ อ๋อนี่ของหัวหน้า
ของคนนี้
อ๋อของอานี่ใช่ไหม อ๋อนี่คือที่พักอา สุดยอดเลย
มาว่าทิ้ง รถเฮียอะไรอย่างในสวนนะทิ้งปากเกมันอ่ะ
นี่คือพี่ๆนะคะที่เขานั่งเรือมาค่ะจากท่าสามแลบเมื่อสักครู่นี้นะคะค่าเรือ 1,800 บาทไปกลับนะคะใครสนใจนะคะสามารถมาได้ค่ะและอันนี้คือบริเวณด้านหลังนะคะโรงพักค่ะ
อ๋อ
นี่
ตรงนั้นเนาะ ก็ได้เห็นอะไรตอนนั้นนะ
นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์แทนเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะเพราะว่าที่นี่ยังคงเหลือความงดงามไว้นะคะณตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบริเวณที่ เป็นของกรมศิลปากรดูแลนะคะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนี่เราดูจากข้างบนเมื่อกี้ ตอนแรกนึกว่ามันลึกกึกกึ๋ยก็ไม่มีอะไรเลยเนาะจริงๆเราก็คือที่พักปกติเนี่ยแหละค่ะ นี่ที่ทำงานปกติคือชั้น1ชั้น2นะคะดูค่อนข้างมิดชิดค่ะเพราะว่าต้องระวังภัยเท่านั้นเองค่ะส่วนช่องที่เราเห็นนี่นะคะก็เป็นช่องที่ไว้ แหย่ปากกระบอกปืนออกมาค่ะ นะคะ สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งตอนนี้ป้าก็มาถึงแล้วจ้า ด้วยรถคันนี้เลย ใครๆมีโฟร์วีนนำมาได้นะ เส้นทางก็ประมาณนี้เลยจ้า
มันเหมือนป้องกันแบบนะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยชายแดนเขาจะต้องป้องกันแบบนี้สถานีต้องมีรูยิงปืนอะไรแบบ <laughs> อันนี้มันก็แปลกตาดีไง เออ
นั่งกินข้างบนไหม นั่งกินบรรยากาศ
นะคะตอนนี้เรากำลังจะเข้าหมู่บ้านค่ะ ถนนนะคะต้องบอกเลยว่าถนนดีมากๆเลยนะคะเป็นปูนซีเมนต์นะคะแต่ค่อนข้างแคบค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณอาอธิบายว่ารถ เส้นนี้ถนนเส้นนี้นะคะถนนสายนี้นะคะเป็นถนนทางเดียวตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามีอีกเส้นหนึ่งขากลับนะคะอาบอกไม่ใช่ค่ะเส้นเดียวนี่แหละค่ะทางเดียวนะคะถ้าอีกคันหนึ่งมา ฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือหลบค่ะหลบ แค่นั้นเองนะคะ
บรรยายยังไม่หมดเลย
เอ้ามันมีอะไรอีก
ก็หมดทางแล้วไง
ก็หมดทางแล้ว <laughs> โอ้จริงด้วยโอ้ยเพอแป๊บเดียวพูดปุ๊บหมดปั๊บอุ้ย
ไม่ขึ้นสะพานนะ
อาคะนี่สะพานอะไรคะ
สะพานแขวน
สะพานแขวนขอบคุณ
ไอ้นี่เราจะลุยน้ำลงไปเลยเหรอ
อุ้ยเป็นแม่น้ำด้วยลุยแม่น้ำลงไปเลยนะคะ
โอ้
น้ำนี่ก็คือเป็นคลองเล็กๆนี่ดีดูเป็น
ไอ้นั่นเขามาขุดหาทองกันเหรอวะน่ะ
แม่น้ำเล็กๆ
ทรายไปทำ
เออ
ก่อสร้าง
ล้างรถล้างรถ
เขามาเอาทรายไปทำก่อสร้างเราล้างรถบริเวณนี้นะคะ
เห็นรถตำรวจเขาเลยรีบจับจอดจับเสียบกันใหญ่เลยเขาก็บอกว่านี่กูมาเจาะหา อ๋อไฟ
นี่นะคะเอาทรายไปทำบ้าน
มารื้ออิฐ เออมาเอาอิฐออกนะ
นี่นะคะตรงนี้ก็คือบริเวณทุ่งนานะคะแต่ตอนนี้ก็
โอ้มันมีทรายด้วย
ตรงนั้น
คือ
มาหอมาลงตรงนี้
แล้ง
อ๋อเหรอ
อ๋อครั้งที่แล้วนะคะมีฮอมาลงฮอของผู้ใหญ่นะคะ
ซ้ายมือ
จะมาลงแถวบริเวณนี้นะคะ เอาแล้วชาวบ้านอ๋อตอนนั้นก็จะไม่มีต้นไม้แล้วใช่ไหมคะ เขาจะต้องเลือก
ตอนนั้นตกตรงนี้แหละที่ลูกขอ
นี่
อ๋อเหรอ
อยู่ฝั่ง
เออว่าอะไรที่เหมาะสมเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเข้าหมู่บ้านท่าตาฝั่งแล้วค่ะ
เออดูว่ามันเหมาะสมมีเด็กนักเรียนด้วยนะ
นี่นะคะ ถนนเริ่มดีขึ้นนะคะมีน้องๆนักเรียนด้วยแสดงว่าที่นี่มีโรงเรียนนะคะ
หนูโถหลบรถใหญ่เลยลูกโถหลบไปข้างนู้นเลยดูสิ
นี่
ไปทำกิจกรรมอะไรมาไม่รู้กัน
ไปวาดรูปมาครับผม
โอ้โหกระดุมติดถึงคอเลยไว้นักเรียนที่นี่ไอเด็กคนนั้นน่ารักน่าดูเลยกระดุมมันติดถึงค่อเลยคอเสื้อ
นี
หน้าเจ๊เจ๊
คนที่นี่ค่ะเป็นคนไทยแท้หรือว่าเป็น
ไทย ก็ยังมี นี่แหละ
ก็อยู่เกิดเขาก็เรียกเป็น
หรือคนพม่า
ก็
คนไทย
ข้ามมาหรือว่ายังไงอะคะ
อ่าใช่ สวัสดีลูก
โอ้ยหวัดดีโถหวัดดีกันใหญ่เลยค่ะหวัดดีค่ะโถน่ารักจัง
สวัสดีลูก
เฮ้ยเห็นรถตำรวจเขาก็หวัดดีแล้วป่ะอา
เลยลูก
<laughs> เขาไม่รู้เป็นอาเขาเห็นรถตำรวจเขาก็หวัดดีไว้ก่อนเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาก็หวัดดีเราไปที่
เด็กพวกนี้
โอ้เนาะ
นู่นก็หวัดดีนะ
เนี่ย
น่ารัก
เด็กมัน
มี
โอ้
น่ารัก
มารยาทเนาะ
โอ้เนาะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเนี่ย
เอาง่ายๆว่าเห็นคนนอกเข้ามาก็หวัดดีไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่อาจจะไม่ใช่รถตำรวจรถธรรมดาเขาก็จะหวัด
ต้องไม่ธรรมดา
ว้าย
ดีไง
ค่ะ
อืมน่ารัก
น่ารักจริงๆนะคะน้องๆที่นี่
เวล
ไหมอ่ะ
นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อ๋อนี่บ้านผู้ใหญ่
บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เคยว่าดีนะดูจะได้
เดี๋ยวอาของเรานะคะบอกว่าจะพาไปสเวนเซ่นค่ะ
เรือนสุขสำราญ
นี่เรือนสุขสำราญ
เบิกบานฤทัย
เซเว่นเส้น
เบิกบานฤทัยด้วย
เซเว่นเส้นหรือเซเว่นอีเลเว่น
แม่ยังงงสเวนเซ่นอยู่ มียังไงสเวนเซ่นแถวนี้ โอ้ นี่เป็นโรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้าน
โรงเรียนบ้านท่าตะ
บ้านท่าตาฝั่ง
ท่าตาฝั่งค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่สะเรียง
นี่ โอ้ยพี่ๆคนไหนมา renovate ไว้นะเนี่ยน่ารักเชียว นี่ค่ะ
นะสวยงามนะ
พี่ๆคนไหนมาทำไว้เนาะ
สงทาสี
สีสวยเชียวนี่ บริเวณนี้นะคะ เป็นบ้านของคนในชุมชนค่ะ มีเรื่องขำอีกอย่างหนึ่งเนาะที่อาเล่าเมื่อสักครู่เนี่ย บอกว่าที่นี่มีไม้เยอะนะคะมีไม้แดง มีไม้สัก คนที่นี่เอาไปทำถ่านกันค่ะคุณคะ
แต่
เผาถ่านนะคะ แต่ละที่บ้านของเขาอะค่ะ เขาจะทำด้วยไม้ไผ่
นี่คือเสาบ้าน
โอ้ย อะไรจะประมาณนั้นอิจฉาคนแถวนี้จริงๆนี่นะคะบ้านไม้ไผ่จริงๆด้วยทำเป็นเล่นไปนั้น เห็นไหม นี่เราก็ขับขึ้นเนินกันอีกนะคะ นี่ที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์กันหลายหลังเลยนะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้เราเห็น โอ้ย คนที่นี่เขาตัดต้นไม้กันไม่เสียดายเลยเนาะ ส่วนใหญ่เขาตัดทำบ้านอันนี้ก็ยังเป็นโรงเรียนอยู่นะคะนี่คือ
อาคาร
อาคารธีรกมล2เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนะคะ ถ้าจะให้เดานะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจอะไรนะคะ แต่ว่าจะบอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆค่ะที่นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าให้มาอยู่ที่นี่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราอกหักก่อนนะจ๊ะเราอกหักก่อน นี่เห็นเสาบ้านไหมคะ
เสา
ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
เสาบ้าน
ใหญ่มาก
ฐานทหาร
อกหักผัวทิ้งแม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาอยู่แถวนี้
ฐานทหาร
อ๋อ
อะไรนะ
ฐานอะไรนะมันจะอยู่ตรงข้ามตรงนั้น
เออ
เป็นอะไรนะคะแถวนี้
เป็นฐานทหาร
อ๋อ เป็นทหารฐาน
ฐาน บ้าน
ฐานทหาร
บ้านพักทหาร
ทหาร เป็นฐานทหาร
ค่ายทหาร
แล้วก็ฝั่งนู้นก็เมื่อก่อนมันมีฐานพม่า
นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราอยู่ชายแดนพม่า
โอ้
อ๋อฝั่งนู้นเป็นชายแดนพม่า
เรายิงกะเหรี่ยงก็จะตกมาด้านนี้
อันนี้ก็คือขับรถสำรวจเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของเราณวันนี้นะคะ นี่ อุ๊ยมีเก้งตัวหนึ่งเก้งเก้ง
เก้งเอ๋ง
เก้งเอง
นี่ก๋วยเตี๋ยวส้มตำข้าวมันไก่ข้าวซอยเครื่องดื่ม
อ้าวมีขายจ้า
อย่านะ
นี่มีร้านอาหารค่ะ ลุงหัวมั่ง เชฟชุมชนของแท้นะคะอันนี้นะคะ
แต่พวกนี้เขาต้องเจอบ้างหน้าฝนต้องเจอดินสไลด์บ้างไหม
เจอ
เจออยู่แล้วเพราะว่าเนี่ย
มี แต่น้ำนี่ก็มันจะออกไปโน่น ทีนี้ทางมัน
อืม
ได้หรือยังไม่รู้โอ้มันติด ตอน น้ำ มาทำยังไง ทักทายหวัดดีกันหวัดดีกัน หวัดดีกัน หวัดดี ไม่เอาหวัดดีเดี๋ยวโดนเตะแล้วหวัดดีกัน
เอ๊ะ
อุ้ยตายแล้วเก่งจังเลย เอ้ย
ที่ข้าวเหนียวมันมีใช่ไหม
มียังเหลืออยู่เหลืออยู่
มี
เนี่ย
ข้าวเหนียวนะน่ะ
กินกิน
อุ้ย อุ้ย
มันกินข้าวเหนียวอ่ะ
อุ้ย
เออกินข้าวเหนียว
กินง่ายซะด้วย
เขาสมบูรณ์นะเนี่ยเขาน่ารักสีสวยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย
ดูนี่จะเอาตัว
<laughs> เขาก็เอาเหมือนกัน มีกินผักไหมกินผักไหม เขากินผักไหม
กินไปไปบนบ้านเดี๋ยวดูเรารีแลกซ์อันนี้กันเดี๋ยวเปลี่ยนรถกัน
เอาเลย